มิกสวัสดีค่ะมิกขอร้อง
ครับ อะไร
ขอร้อง
อันไหน
อันนี้ ได้ไหม
ได้นะ
น่ารักนะ
ได้ปะ
อ่ะมุ้ย
โอ้ย
น่ารักมาก ไม่อย่าหาว่าเราขี้ชิป
ถ้าให้
อย่าหาว่าเราขี้ชิป
เลือกเหรอ
ใช่ โอ้ยมิกน่ารักมาก
Not too much.
ไม่ใครวะ
Just big heart.
ให้เลือกได้มากกว่าหนึ่งอะ
ให้เลือกมากกว่าหนึ่งเหรอแต่
ใช่
ฉันชอบคนนี้คนนี้
ชอบคนนี้แล้วคนข้างล่างอะ
คนนี้คนนี้
เธอ
ฉันเห็นอีกแล้วฉันเหนื่อย
แต่เธอไม่เลือกคนนี้อะ
ฉันเหนื่อยเห็นแล้วฉันเหนื่อยแทนนะเข้าใจปะไม่เหนื่อยเหรอ
จริงเหรอ พี่มิกใครอ่ะ
เหนื่อยอยู่ ฮะเอาใช้เอ้ยตายตายตาย
อุ้ยอุ้ยขอโทษลืมนี่นี่นี่อ๋อ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเธอ
ดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธสวัสดีค่ะ
ครับเออนี่ครับ
พี่เอิร์ธ
นี่เหรอทำนี่เหรอ
หืม
ให้สุ่ม
อันไหนก็ได้
เอาอันนี้ก็ได้
อ่ะเสร็จก่อน
ชาตาจะเลือกเอง
อันนี้แล้วกัน น่ารักเหมาะกับเสื้อ พี่เอิร์ธ
ตรงไหน
นี่หรอ
อุ้ยหนูลืมเปิด
ให้เลือกสองรูปนี้เอารูปไหนก็ได้ค่ะ
พี่เอิร์ธหนูจะบอกว่า
จ๋า หืม
มีอะไรแนะนำไหมคะเพราะว่าเป็นรุ่นพี่30 ปี
อุ้ย
เราก่อนเธอไม่ได้ดิ
มีอะไรอยากแนะนำไหม
กระดูก
ทำไมอ่ะ
หลังเรื่องสำคัญ
เอ๊ะหนู
มันจะกรอบแกรบแล้วมันจะเริ่มแล้วต้องดูแลหลังให้ดีๆ
แล้วทำยังไง
เออ
ยินดีด้วยกับ
ทำไมก็ต้องนอนที่ไม่ยวบมาก
เลิฟนะ สนุกมากเธอ
ได้ไหม
อ๋อ
ใช่นอนไม่ยวบมากแล้วก็
อยากให้คนดูเยอะๆเพราะ
ขอให้มันปัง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 ยิ่งกว่าเดิม
แบบว่า กินกิน สำคัญเลยคือกินน้ำเยอะๆใช่
กินน้ำเยอะๆพี่เอิร์ธแป๊บนึงนะ
ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเอาเถอะ
เธอบอกว่ามันใส่ใส่ใส่
เห็นไหม โอเคค่ะขอบคุณนะคะ พี่เอิร์ธเซ็นตรงไหนอะพี่เอิร์ธเซ็นนี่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 เออ
อุ้ยไม่เสร็จเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับระวัง
โอเคหน่อยค่ะ